ข้อความในสังยุตตนิกายนิทานวรรคโอปัมมสังยุต อีกสูตรหนึ่งนะว่าด้วยการให้ทาน พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ ในเวลาเช้า หม้อใหญ่ๆเลยเนี่ยหม้อเบอร์สี่สิบขึ้นไปอ่ะ ใหญ่ๆมากเลย ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเที่ยง ผู้ใดพึงให้ทานประมาณร้อยหม้อใหญ่ในเวลาเย็น ผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเช้า โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเที่ยง โดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค หรือผู้ใดพึงเจริญเมตตาจิตในเวลาเย็นโดยที่สุดแม้เพียงชั่วการหยดน้ำนมแห่งแม่โค การเจริญเมตตาจิตนี้มีผลมากกว่าทานที่บุคคลให้แล้วสามครั้งในวันหนึ่งนั้น เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคง สั่งสมปรารภด้วยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละนะอานิสงส์ของการเจริญเมตตาเนี่ยนะ แต่คำว่าเมตตาที่มีอานิสงส์มากกว่านี้ก็คือหมายถึงเมตตาจิตตังอัปปนาปัตตะนะต้องเป็นอัปปนานะ ไอ้ที่ว่าเมตตาจิตชั่วหยดน้ำนมแม่โคเนี่ยนะก็ต้องเป็นอัปปนาว่างั้นเถอะสามารถที่จะเจริญกว้างใหญ่ไพศาลได้ อีกสูตรหนึ่งนะในสัตติสูตรนะ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณเชตวันอีกนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หอกมีใบอันคม นะเคยเห็นหอกนะ นะ ใบบางๆอ่ะคมถ้าเฉือนใครก็เลือดออกเลย นะมีใบอันคมเนี่ยนะถ้าบุรุษพึงมากล่าวว่า จักงอเข้าจักพับจักม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมนี้ด้วยฝ่ามือ หรือด้วยกำมือดังนี้เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเป็นผู้สามารถเพื่อจะงอเข้าเพื่อจะพับเพื่อจะม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมโน้นด้วยฝ่ามือหรือด้วยกำมือได้หรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่าข้อนั้นเพราะเหตุไร ภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะว่าการที่จะงอเข้าและจะพับ และม้วนซึ่งหอกมีใบอันคมด้วยฝ่ามือหรือด้วยกำมือกระทำไม่ได้ง่ายมือเปล่าๆเนี่ยนะจะเอา งอดาบคมๆนี่จะเป็นไปได้ยังไงเนาะเนี่ยมือก็เสียหายหมดแหละ ก็แหละบุรุษนั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัย ให้มั่นคงสั่งสมปรารภด้วยดี ถ้าอมนุษย์จะพึงกระทำจิตของภิกษุนั้นให้ฟุ้งซ่าน อมนุษย์นั้นพึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเหน็ดเหนื่อยลำบากถ่ายเดียวฉะนั้นเหมือนกัน เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักเจริญเมตตาเจโตวิมุตติกระทำให้มากกระทำให้เป็นประดุจยานกระทำให้เป็นที่ตั้งอาศัยให้มั่นคงสั่งสมปรารภด้วยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ